นี่คือ สาม วิธีกระตุ้นความคิดถึงของผู้ชายฉบับเร่งด่วนนะครับ ผมจะบอกความลับของผู้ชายให้ สิ่งที่กระตุ้นผู้ชายให้คิดถึงคุณอย่างเร่งด่วน อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เริ่มคบกันแล้ว หรือมีความสัมพันธ์กันแล้วเนาะมันคือเรื่องจุดจุดจุดไอ้นั่นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันไปกระตุ้นส่วนไหนในสมองของผู้ชาย แต่มันจะกระตุ้นได้แรงและเร็วด้วย นั่นแปลว่าข้อแรก รูปเซ็กซี่ของคุณ ซึ่งรูปเซ็กซี่ของคุณมันเป็นสิ่งที่คุณผู้ชายชอบแหละ เขาคบกับคุณทรวดทรงการแต่งตัวบอกใบ้เล็กน้อยนะครับ ชุดที่มันขายใน Shopee พวกนั้น work มาก <laughs> ข้อ สอง ครับ ชวนเขาไปเที่ยวใน Dream Trip กันด้วยกัน สอง คนที่ที่มัน private อะคุณลองจินตนาการถึงมาลดีฟที่มันระเบียงออกไป มันไม่มีมนุษย์คนไหนมองเลย นอกจากปลาฉลามและปลากระเบน แล้วคุณสองคนจะใส่ชุดอะไรกันก็ได้ ทริปแบบนี้ Quality Time ครับ การชวนแบบนี้ผมจะบอกให้มันกระตุ้นได้อย่างเร่งด่วนครับ และข้อที่ สาม เป็นการพูดถึงความทรงจำในอดีตของเราในวันดีๆ วันหวานๆที่เราเคยนั่งดู Netflix ด้วยกันจิบไวน์คนละสองแก้ว แล้วมันเกิดอะไรหลังจากนั้น ถามว่าทำไมกระตุ้นครับ เพราะเขาอยากให้เกิดอีกรอบไงปลอเอาไปใช้ให้ถูกคนนะ เก็ตป่ะ?